อีก120เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น โอ้โห โอ้โห ทุกคน เกินไป เต็มคาราเบลไปเลยครับ super mega 4,800
私の名前はチームです。
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับและนี่คือเส้นทางมาจอง2หรือว่า มาจองเวส2นั่นเองนะครับผมนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูไปลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะปังหรือจะเจ๊งนะ ไป วันนี้ก็ทุนมาที่150นะครับสำหรับมาจองของเรา
可以看到你的牌了哦。
แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ
快点吧，花都谢了。
อ่ะ เดี๋ยวก็ มาลุ้นด้วยกันนะครับเอาใจ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
二条。
มาอยู่มา ว่านนะครับคูณ2มาโอ้ยสอนนี้จีนเขียว สวยงาม สวยงามพระรามเก้ามาเลยนะฮะ63 บาทนะครับผมนะรางวัลก้อนโต ก็โอเคอยู่นะก็ถือว่าได้นะไม่แย่นะครับผม แต่ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับผมเพราะว่า <laughs> สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับอุ้ยแล้วดู scatter โอ้โหเลยไปแล้ว ดูแถวสุดท้าย มีไหมโอ้โหไม่มีมาเลย นั่นเนี่ย เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มานะครับ มันยังไงเนี่ยฮะ เพิ่งจะชมไปยกๆ <laughs> ก็ได้อยู่นะก็ไม่แย่แต่ตอนนี้ ก็ค่อนข้างที่จะแย่หน่อยนะ มาอุ้ยเต็มแผงทุกคนคูณ5อีกโอ้โห
二条，中原一点红。
เอาเรื่อง เต็มคาราเบลครับดอกเมื่อกี้นะ เต็มแผงมาเลย super mega 130 บาทนะครับมาอีกดอกหนึ่ง อันนี้ครับอันนี้ bet 2นะทุกคน bet 2ได้มา130ฮะ ก็คิดเอา สำหรับผมก็ไม่น้อยนะ เฮ้ยอย่าเลยโอ้โหเอ้ยดีที่มีตัวแถม <laughs> ดีที่มีตัวช้อนเข้ามานะครับตัวที่2เอ้ย ก็ไม่ได้แล้วมันล่ะ จะไม่ได้แล้วนะ อ่ะเราก็ได้หมุนฟรีที่10หมุนนะครับผม เหลือ8หมุนสุดท้าย7หมุนสุดท้ายมาจากวันนี้โอ้โหเกิน หมดไป5 4 5หมุนแล้ว
二条。
5หมุนนะครับผมนะ ดูหมุนที่6ยังไง ไหลหรือเปล่า สวย ถ้าไหล โอ้โห ถ้าไหลดีกว่านี้นี่จะสวยเยอะกว่านี้นะ เอาให้สวยๆมันต้องเหมือนข้างบ้านได้ไหมครับ จังหวะนี้มายังไง แถว5มา แล้วคง โอ้โห คอมโบกับจีนเขียวครับ แล้ววายมา จังหวะนี้ โอ้โห ครึ่งแผง 300 มาแล้วครับผมนะ มา เอ้ย แล้วดูจีนเขียวแถว2ไม่ลง ไม่มีจีนเขียวแถว2นะ ไม่งั้นก็หวานเจี๊ยบมากกว่านี้แน่ 380 บาทมา เหลือหมุนสุดท้ายนะครับ มา อะไรครับเนี่ย ทุนน้อยแต่ 100% นะครับ ใครที่ชอบปั่นสล็อตแบบแล้วแบบเอาทุนน้อยๆอ่ะ ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะ <laughs> ก็เลือกเกมเล่นแหละ ผมว่านะ มันแต่ละเกมมันมีช่วงเวลาของมันนะครับผมนะ ก็หาเกมเล่นดีๆนะ เวลาไหน เวลาไหน แล้วแต่ละวันมันก็ไม่อยู่เหมือนเดิมอีก ของง่ายก็ต้องสุ่มเกมเล่นนะ ต้องวัดดวงนะครับ แล้วช็อตนี้มาสวย ไหลดีเกิน ไหลดีเกิน โอ้โห พอจะมานะครับผมนะ รางวัลเมกามาอีกแล้ว 72 เอาดิครับ ก็มาดิครับ เดี๋ยวขอขยับเบสนะครับ นะครับ นะครับ เอาเบส10นี่แหละ <laughs> เจอ ผมกดโบเปิดปิดนะ ก็คือเพื่อที่จะเป็นการรีนะครับผมนะ อุ้ย scatter มาสวย ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าผมก็กดไปอย่างนั้นแหละ ใครอยากจะลองกดลองเล่นแบบแนวนี้ก็ลองก็ดูนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็อย่างว่าแหละ แต่ละคนก็มีเทคนิคการหมุนวิธีการเล่นไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันออกไป นอกจากเทคนิคแล้วผมว่ามันต้องแบบ วัดดวงด้วยแหละ คือแน่นอนอะมันต้องวัดดวงนะ เกมกีฬามีแพ้มีชนะทุกเกมอยู่แล้วนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับ ได้คือได้หมดคือหมด แพ้คือแพ้ชนะคือชนะ วันหน้าแก้มือใหม่ โอกาสหน้าแก้มือใหม่นะครับ ว่านมา ไหลไหม ไหลซะด้วยนะ คูณ4สวยๆ โอ้โห มันไปไม่สุดนะทุกคน <laughs> มันมีถึงคูณ10ใช่ไหม แต่มันไปไม่สุด ขอขยับไปที่เบส30เลยแล้วกันนะครับ สำหรับเบส30แล้ว ตอนนี้มี800ก็น่าจะพออยู่แหละ สำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นนี้ผมไม่รู้ด้วยนะ
5条。
อือหือนี่ได้อยู่มา36 บาทแล้ว600อุ้ยดอกนี้ยังไงไหลต่ออีกอุ้ย360อือหือ1,600ดอกนี้แล้วมาอีก120เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นโอ้โห โอ้โห ทุกคน เกินไปเต็มคาราเบลไปเลยครับ super mega 4,800นะฮะโอ้โห โคตร โคตรสุดอ่ะ เฮ้ย จะบ้าตาย มาจังหวะนี้อุ้ย700มาอีกเอายังไงแล้วไหลอีกอุ้ย อือหือทุกคนดูสิฮะ พอจะมานะครับผมนะเบส <laughs> รางวัลเมกา1,215นะครับ อือหือก็ ผมว่าผมคงต้องพอแค่นี้แหละครับผมนะ โอ้โหแล้วดูมันไหล อ่ะได้มาขนาดนี้แล้วใคร จะอยู่ล่ะ นะ ปากบอกว่าจะไปแต่มือก็ยังกดหมุนอยู่นะ <laughs> ก็นิดนึง นี่มันยังได้อุ้ย800มาสวยๆนี่แน่ คูณ5มาอีกจังหวะนี้มายังไง โอ้ยมันไม่เต็มแผงเหมือนเดิมอ่ะทุกคน มายังไงก็ไหลลงมาไง ก้อนโตมา954นะครับ ถือว่าเต็มคาราเบลไปนะครับผมนะ ก็ตามนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ สำหรับใครที่สนใจก็ดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ Goodbye see you again นะ Goodbye see you again นะครับผมนะไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุกรู
牌了。